อดีตคู่รักหย่ากันแล้วไม่มองหน้ากันแต่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ เป็นอดีตคู่รักที่แม้จะเลิกหย่ากันไปแล้วนั้น แต่เป็นพี่น้องและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีเพื่อลูกรัก ระหว่างนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้า วิเชียรกุศลมโนมัยค่ะ โดยล่าสุดนั้นดีเจเพชรจ้าได้เปิดใจผ่านสื่อตอนนี้ยังนอนบ้านเดียวกันแต่คนละห้องค่ะ นอกจากนี้ดีเจเพชรจ้ายังเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้งคู่เคยอยู่บ้านเดียวกันโดยไม่มองหน้ากันนานสองปี เป็นเหมือนลมธาตุอากาศเป็นเสาไฟฟ้าไม่มีการคุยกันแต่อย่างใด จนมีอยู่วันหนึ่งความโกรธหรืออะไรของเราไม่รู้มันหายไปแล้ว แล้วมันเกิดอารมณ์ว่าเราจะสั่งข้าวก็ตะโกนไปถามเขาว่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาอะไรไหมเส้นอะไร จะที่ไม่เคยถามมาก่อนเลย เขาก็บอกว่าเส้นเล็กก็นั่งกินแต่แยกกินกันค่ะ สักพักก็ไปซื้อกาแฟก็มีกาแฟมาฝากด้วย จากนั้นไม่มองหน้าเป็นธาตุอากาศเราก็เริ่มคุยกัน